เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับทำเลดีด้วยนะครับ หลังนี้ติดถนนลาดยางนี้เลยนะครับ ถนนสี่เลนหกเลนนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ขนาด สอง ห้องนอนนะครับ หน้ากว้าง สี่คูณสี่ เมตรครับ มีผ้าม่านหน้าต่างทุกห้อง มีห้องน้ำใหญ่ครับ ห้องนอนขนาด สี่คูณสี่ เมตรนะครับ มีหน้าต่างทุกห้องนะครับ ห้องน้ำนี่เป็นห้องน้ำแยกนะครับ ห้องน้ำใหญ่สุขภัณฑ์ชักโครก เครื่องทำน้ำอุ่นมีให้ครบครับ แล้วก็มีห้องครัว ห้าคูณห้า เมตรนะครับ แล้วก็ยังมีที่เหลือหลังบ้านอีกครับ สามารถปลูกบ้านเพิ่มได้อีก เนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ตารางวาครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก ตารางวาครับติดถนนเลยนะครับ ทำเลดีมากครับ เปิดร้านค้า ร้านขายของชำกิจการต่างๆได้หมดเลยนะครับ อู่ซ่อมลงซ่อมรถก็เหมาะครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกด้วย ใกล้มหาลัย ใกล้ตำบล ใกล้แมคโครโลตัสแค่ สิบ โลนะครับ ใกล้ตัวเมือง สิบสี่ กิโล เอกสารเป็นโฉนดถูกต้องครบถ้วนครับ นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ทำเลดีๆให้เลือกกันทุกวันทุกหลังครับ ตอนนี้แล้วก็ วางรายละเอียดกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถไปดูสถานที่จริงกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ มีพิกัด จี พี เอส ให้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งดูทำเลที่แน่นอนก่อนได้ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาแค่ สามจุดเก้า กิโลเท่านั้นเอง ถนนด้านหน้าเป็นถนนสายสระบุรีหล่มสักนะครับ อยู่ตำบลวังชมพู อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ